สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแกะกล่อง แกะกล่องอันนี้นะคะ ไปซื้อมา ยี่สิบ บาทเนาะ ไม่ใช่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ยูโร เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยนะคะ
Da nicht.
กันเลยจ้า โอ้ยมาดูกันเลยเนาะ มีรีโมท มีอะไรอีกเนาะนี่ มีอะไรอีกเนาะนี่ อยู่ในนี้เนาะ มีอะไรอีกเนาะนี่ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ มาดูกันเลยนะคะ โอ้ก็ดีอยู่นะคะเนี่ย มีอันนี้ให้ด้วยนะคะ สายชาร์จ มีอันนี้นะ อะไรนะ จิ๋วแจ๋วมีอันนี้ค่ะ มาดูกันเลยจ้า แอนแอนแอนดูน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูนะคะว่า มีบลูทูธเนาะ มันเป็นบลูทูธได้ คาราโอเกะไทม์ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่น้องผักบุ้งจะมาเปิดเพลง มา test ดูว่ามันจะได้ผลไหม มันจะ มันจะได้ มันจะได้เรื่องไหม มันจะใช้งานดีไหม ยี่สิบบาทนี่ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ยี่สิบบาท แม่น้องผักบุ้งก็จะประมาณ ยี่สิบบาท ที่จริงมันประมาณ หกร้อย บาทเนาะ หกร้อย บาทบ้านเรา โอ้ยแกะกล่องแล้วค่ะ โอ้ยรีวิวนะคะ รีวิว แต่ว่ามันน่ารักนะ สะดวกพกพาถือง่าย แต่ก่อนซื้อที่เมืองไทยก็ซื้อทิ้งไว้ที่บ้าน แต่เดี๋ยววันนี้จะเทสให้ดูนะคะ ว่าเสียงมันจะดีขนาดไหนเนาะ สุดยอดเลยค่ะ น่ารักด้วย ดูสิ น่ารักมากๆเลยค่ะ ต้องเก็บ เก็บอันนี้เข้ากล่องก่อน เก็บขยะ อ๋อ อันนี้ด้วยนะ ลืมอะไรเนาะ แกะก่อน <laughs> มีไมค์ค่ะ มีไมค์แถมมาด้วยเนาะ มีไมโครโฟนแถมมาด้วยค่ะ โอ้ยดีจังเลย ไมโครโฟน ไมโครโฟน แกะก่อน แกะก่อน นี่ค่ะ ไมโครโฟน โอ้ยน่ารัก สายยาวด้วย ฮัลโหล test ฮัลโหล test วันนี้จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ไม่รู้ว่าจะ จะเป็นยังไงนะ <laughs> เสียบตรงไหนล่ะ ฮัลโหล test ฮัลโหล test เสียบตรงไหนอีกล่ะนี่ แต่ว่ามันต้องบลูทูธเนาะ นี่ค่ะ มันมีรูเสียบ มันมีรูให้เสียบอยู่เนาะ ข้างหลัง นี่มันมี เดี๋ยวจะชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะคะ ชาร์จทิ้งไว้ก่อนสักแป๊บนึง มีละมีอันนี้ด้วยนะ อะไรเนาะนี่ <laughs> มีอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้เห็นเขาทำเมื่อกี้เนี่ยเนาะ เสียบข้างๆ เอาไว้เสียบ เสียบอะไรเนาะ เสียบไมโครโฟนค่ะ ใส่ละ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ เอาไว้เสียบไมโครโฟน เสียบแบบนี้ อืม นี่ ได้แล้วนะคะ เสียบไมโครโฟนตรงนี้ค่ะ โอ้ย น่ารักดีค่ะ แล้วก็มี นี่ค่ะ รีโมทคอนโทรล คือดีเถอะวะ <laughs> เดี๋ยวแม่น้องผักบุ้งจะ test เสียง เดี๋ยวจะ test เสียงวันนี้เลยค่ะ ว่ามัน มันจะดีไหมเนาะ แต่มันน่ารักมากๆเลยเนาะ test เสียงวันนี้เนาะ จะ test เสียง test เสียงค่ะ test เสียง เก็บขยะก่อน โอ้มันมีอันนี้ด้วยค่ะ คู่มือ คู่มือ ลืมบอกเนาะ คู่มือ คู่มือก็ไม่อ่านหรอก